สามแปดสองเท่าไหร่เราสองแปด
สองแปด เอาเรื่องจะ เกิดจะมา
คิดไปหลุดตอนไหนวะเนี่ย ตอนไหนต้ามาแน่เลย
ตาไม่มีเหงื่ออยู่คนเดียว
เนี่ยครับ
โอเคค่ะ ทวงคืนกลับมาสำเร็จนะกับเหรียญผลัดสี่คูณร้อยแล้วก็ทุบสถิติด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างกับวันนี้คะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับกับทีม วิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรชายของเราที่ ได้ทำเวลา ทำลายสถิติประเทศไทยลงได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ดีใจและภูมิใจมากเพราะเราตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ เชื่อฟังโค้ชที่ทางนายก พลตำรวจเอกท่านจักรทิพย์ชัยจินดา นำมาให้ฝึกซ้อมให้กับทีมชายครับ
อือหือจริงๆ การวางไม้ครั้งนี้ก็น่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆพอสมควรที่บิวไปอยู่ไม้สองอยากให้เล่าถึงแผนตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าโค้ชเขาเตรียมเขาซ้อมให้เรายังไงบ้างอะคะ
ก็ ตอนแรกก็ไม่รู้ครับมารู้มาก่อนมาสัก เดือนนึงแล้วครับประมาณเดือนครึ่งเงี้ยเขาก็เลยโค้ชรู้สึกว่าอยากให้ลองผมวิ่งไม้สองดูเพราะว่า เออไม้สองก็เป็นตัวที่ทำเกมสูงเหมือนกันครับผมอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าผมก็ตื่นเต้นนะเพราะเป็นไม้สองครั้งแรกด้วยครับที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนรู้สึกว่าตื่นเต้นทั้งรับแล้วก็ทั้งส่งด้วยครับแต่ก็รู้สึกก็ผลออกมาก็ถือว่า ดีแล้วก็ดีมากๆด้วยครับผม
อืมหืออ่ะเดี๋ยวมาที่โอ๊ตก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันมาอยู่ไม้หนึ่งจริงๆเราเคยวิ่งไม้หนึ่งมาก่อนแล้วแหละแต่วันนี้ในบ้านเรากับเสียงเชียร์ทุกสิ่งอย่างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะขยับมาใกล้ๆไมค์ก็ได้ลูกมา
ก็ กดดันมากครับ <laughs> กดดันสุดๆ
พูดน้อยครับ
ก็ พยายามตั้งใจทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
โอเคพี่ต้าครับวันนี้รับบทเป็นไม้สุดท้ายเลย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ <coughs> อย่างที่บิวบอกครับว่าโค้ชอยากให้บิวทำเกมได้มากที่สุด ก็คือที่ผ่านมาก็คือผมก็เก็บออดๆแอดมาตลอดทั้งปี โค้ชก็เลยอยากให้บิวลงไปช่วยแทนผม และผมอยากให้บิวได้ช่วยทีมมากที่สุดให้ผมวิ่งสบายที่สุดก็ประมาณนั้นครับ รู้สึกก็ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าไม้สี่จะกดดันขนาดนี้เหมือนกัน ใช่ครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณทางสมาคมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สมาคมไม่ได้ท่านจักรทิพย์ก็ไม่เจอโค้ชคนนี้ก็ไม่เจอโค้ชที่ทำให้บิววิ่ง เก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอโค้ชที่ทำให้เราวิ่ง สามแปดสอง ในวันนี้ครับ ต้องขอบคุณมากครับ ครับ
ถามถึงการวางแผนหน่อยโค้ชได้ปลุกได้ได้พูดอะไรกับเราไหมก่อนก่อนที่ว่าเราฝึกตรงนี้ครับ
เขา เอ่ออันดับแรกเลยคือเขาไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องโฟกัสเวลา เขาต้องการแค่ชนะ บอกแค่นั้นเลยครับ คือว่า ทั้งผู้ชมและนักกีฬาตัวนักกีฬาเองจะโฟกัสแต่กับเวลา อยากทำเวลาให้ได้เท่านั้นเท่านี้ แต่โค้ชบอกว่าผมต้องการชนะ เวลามันคือสิ่งที่มาภายหลัง จากที่เราชนะแล้วครับ ประมาณนั้นครับ
ถามต้าถามต้าเสริมนิดนึงเห็นว่าก่อนเห็นว่าต้าที่ต้าบอกว่ามีอาการบาดเจ็บตรงนี้ถือว่า มากลับมาวิ่งตรงนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ไหม
วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เพราะว่าผมก็รักษาตัวดีพอสมควรในที่ผ่านมา ทั้งหมอนรองฉีก กล้ามเนื้อฉีก แล้วก็เข่าแบบไปเยอะมากครับ ข้อเท้าด้วยอะไรด้วย แต่พอมานี่ก็เหมือนว่าห่างสนามไปนาน ก็เลยตื่นเต้นมากกว่าปกติครับ ครับ
อือหือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราทำลายสถิติของตัวเองในบ้านเราที่สนามแห่งนี้อะค่ะ
ครับ ครับ
พอผ่านเข้าเส้นชัยมานะทุกสิ่งอย่างมันปลดล็อกหมดแล้วตอนนั้นที่กระโดดกอดกันอะคุยอะไรกันบ้างคะ
ก็
คือเอาเอาน้องก่อนดีกว่า
ก็ตอนนั้นเราก็ดีใจครับผมที่ว่าเราทำสถิติในไทยได้นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็โดยก่อนกันดีเพราะว่าเหมือนเราห่างหายกับสามแปดห้าหรืออะไรเงี้ยไปนานมากครับ แล้วก็เหมือนวันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากครับแล้วก็ถือว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจกับพี่ๆทุกคนในทีมครับที่พวกเราทำได้ครับเพราะว่าเราก็อยากให้คนไทยเชื่อมั่นเราว่าเราทำได้ครับผมแบบเข้าไปยืนในระดับโลกได้ครับผม
อืมผลัดสี่คูณร้อยตอนซ้อมนี่มีได้ได้ลองจับเวลากันบ้างไหมคะว่าที่ทำได้ดีที่สุดเป็นยังไง
ถ้าณตอนนี้ที่โค้ชเข้ามายังไม่มีจับเวลาสี่คูณร้อยเลยครับผมใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะเอาฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงสุดท้ายแล้วครับ
ครับก็ โอเค bro ก็อยากฝากขอบคุณแฟนไทยแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนครับที่คอยเชียร์ผมแล้วก็รุ่นพี่ทุกคนครับที่แข่งซีเกมในปีนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณท่านจ่าทิพย์ครับที่คอย support พวกเราอย่างเสมอมาครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ขอพี่ขอถ่ายเดี๋ยวขอเช็คผลสลิงก่อนนะ
ที่เวียดนาม สี่สามเก้า สี่สามเก้า ไม่ไม่ไม่ สถิติของเวียดนาม สี่สมัยติด ห้าสมัยติด เวลาเท่าไหร่ครับ สี่สามเก้าศูนย์ รอบเวียนแรง สาม
แล้วก็ก็
กล้อง กล้องไอ้เร็วตอนร้อยเมตรมันได้ ตอนตาฮะเงินใช่ไหม
ของของเราเหรอ
ใช่ใช่
ของเราร้อยเมตรได้ไหม
ได้ได้
สองร้อยก็ไม่ได้ อันนี้มันเป็นเหรียญทอง ในแต่ละการ ห้าสมัย
แชมป์ เจ็ดแปดเก้าสาม
นะ
มันบอกว่าไม้สามอาจจะเป็นรองนิดๆแต่ไม้สุดท้ายไปลงแค่นั้นเลย เอ๊ะจะไปอยู่อะไรมึงก็เอาเงิน ไม่บอก
น่าจะฟินๆมา
เราอยากจะอยู่ไทยอ่ะ โลกฟิเก่ง ขี้เกียจ ไล่ไล่กระทืบอ่ะไล่กระทืบแม่ง เตะกลางน้ำอ่ะกลาง เราอาจจะโดนตำรวจจับนะแต่เราไม่ได้เป็น
ใช่ใช่แต่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวทีมหญิงกำลังมานะคะ ได้เหรียญทองเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอน้องๆเข้ามาก่อนสักครู่หนึ่งนะคะกำลังวิ่งเข้ามานะคะ ถ่ายถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เช็ค stat กันอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ สี่สามแปดแปด ค่ะ น่าจะเป็นในรอบหลายปีมากๆที่เราวิ่ง สี่สาม วินะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็น สี่สี่ นะคะ เดี๋ยวรอน้องๆมาสักครู่หนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า จริงแต่ไม่แต่ไม่ แต่ไม่รู้ว่ากี่สมัยติดแต่แบบมันก็ เออ ได้มานานแล้ว ยี่สิบห้า
อ๋อใช่ของเวียดนามทำไว้ที่มาเลสองพันสิบเจ็ด
เกม
เข้ามาใกล้ๆไมค์เลยค่ะ
โอ้คุยได้ไหม
วิ่งเมื่อกี้
คุยไหม
ขอบคุณ
จะร้องไห้
เหมือนวิ่งอีกหนึ่งรอบสนาม
จะร้องไห้
สักครู่นึงนะคะ
วาง
วางเลยวางเลย
นานนานแล้วค่ะ
พี่เบล
อ่า
ทำลายไหมแปดแปด ไม่เข้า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 แปดแปดเท่าเท่า
สิบแปดแปดค่ะ
เท่าเท่าเวียดนามสอง
ทำลายประเทศไทยไหมลูกทำลายประเทศไทยไหม
ทำลายสถิติประเทศไทย
เอาเหรอคะ เย้
แต่ถ้าใจผิดไม่นาน
เอาเหรอ
เข้าใจผิด
โอเคไม่เป็นไร
รอบหน้าไม่อยู่หรอก รอบหน้ารอบหน้าอาจจะเฉิดฉายกว่าเดิม อ๋อค่ะ
โอเค มา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ฮะ โตสุดตัวเล็กสุดค่ะ
แต่ตัวเล็กสุด
โอเคค่ะ เหรียญทองสำเร็จแล้วก็เป็น สี่สิบสาม ในรอบหลายปีมากๆของผลัดสี่
หน้าใหม่
ร้อยเมตรหญิงสุดยอดเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โห จริงๆ ในตอนการแข่งขันเนี่ยคือก็กดดันใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าแบบดูจากเกมแล้วแบบมันสูสีกันหมดเลยค่ะ ก็คือตอนน้องเข้าไปแล้วหนูก็ยังไม่ทราบว่าแบบเข้าที่หนึ่งหรือเปล่า เพราะว่ามันกดหัวกันพร้อมสามคนเลย
อ่ะงั้นต้องถามน้องเบลเลยเพราะว่าเป็นไม้สุดท้ายใช่ไหมคะน้องเบลไม้สุดท้ายตอนที่หนูเข้ามาปุ๊บแล้วพอไฮไลท์มันขึ้นจอว่าเราคือที่หนึ่งนะตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
คือตอนนั้นคือเบียดกันมาสามคนใช่ไหมคะแต่ว่าแบบตีคู่ขี้กันมา ห้าสิบ เมตร หนูคิดในใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเสมอกันก็เลยต้องกดหัวไว้ก่อนค่ะพอดีหนูเก่งเล่นกดหัว ก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากค่ะที่ทำให้พวกพี่ได้สำเร็จแล้วก็แบบแก้แค้นให้พี่น่านด้วย แล้วก็แบบพวกหนูก็ภูมิใจที่ทีมเวิร์คค่ะเป็นเป็นทีมใหม่อ่า แต่ว่าก็แบบว่าพยายามจูนกันจูนกันให้มันได้สำเร็จค่ะพอมันสำเร็จมันก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วค่ะแบบขอบคุณผู้พี่ที่ซ้อมกันมาแล้วก็ขอบคุณที่ support น้องคนนี้แล้วก็ทุกคนในทีมนะคะแล้วก็โค้ชขอบคุณสมาคมกีฬาไทยขอบคุณ
นายกนายก
ทุกๆคนนะคะนายกด้วยค่ะแล้วก็แฟนๆกีฬากีฬาไทยทุกคนนะคะแล้วก็
นายก
แฟนๆกีฬาทุกทุกคนในที่เชียร์ประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอบคุณสโมสรทหารอากาศที่ให้พวกหนูได้ลองทีมลองวิ่งนะคะก็ขอบคุณหลายๆอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆถือว่ามีการเปลี่ยนไม้กันด้วยเพราะว่าน้องไอซ์อภิชาเจ็บนะแล้วก็มีน้องอิงเข้ามาทำให้เบลต้องมาวิ่งไม้สุดท้ายแล้วเราซ้อมกันยังไงในเวลาที่ค่อนข้างจำกัดเนี่ยค่ะ
จริงๆคือซ้อมจริงๆกันแค่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แค่นี้ค่ะเพราะว่ามันก็เกิดอุบิเหตุไว้ ก่อนจะแข่งแต่ว่าอย่างน้อยเรายังมีเวลาเตรียมตัวก็มากพอที่จะแบบลองทีมใหม่อีกอย่างทีมนี้เราก็เคยแข่งตอนอ่ารีเลย์ค่ะเอเชียรีเลย์ค่ะ
โอเคอ่ะน้องถูพูดอะไรหน่อยลูก
นี่ยิ้มก่อนเลย ก็ดีใจค่ะ แต่อย่างอย่างแรกคือหนูอยากขอบคุณพี่เอกวัชระสอนดีค่ะ เพราะว่า อ่าสละเวลา จากครอบครัวมาให้พวกหนูแก้ไขพวกหนูว่าคนไหนเสียอะไรบุบปกพร่องตรงไหนอะไรยังไงพี่เอกเป็นคนดูดูให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ต้องขอบคุณแกมากๆค่ะ ที่พวกหนูมีวันนี้ก็หนูคิดว่าพี่เอกสักส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ที่คอยแก้ท่า แก้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พวกหนูอันนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ นายกสมาคมค่ะ เพราะว่าแกคอย support หลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไหนจะ
เท้าตะปูก็ได้มาใหม่นะ
ใช่ค่ะหลายๆอย่างแบบพวก่เราได้พัฒนาด้วยแบบ
ใช
อุปกรณ์ใหม่ๆ อะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้พวกเราได้ support และมีศักยภาพที่มากขึ้นค่ะ
หนูรู้สึก ดีใจมากค่ะแบบมีพี่ดันมีพี่พี่น่านเป็นไอดอลนะคะแล้วก็แบบแล้วก็แบบมีพี่ๆหลายๆคนที่แบบให้แนวทางการคิดว่าเออแบบไม่ต้องซีเรียสนะสู้ๆนะเพราะว่าแบบอยู่อยู่เป็นทีมนะอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวเลย ก็ขอบคุณรองเท้าใหม่จาก
หวานเจี๊ยบแล้วเป้าหมายหลังจากนี้ล่ะคะเราวางแผนกันไว้ยังไงกับทั้งส่วนตัวเองแล้วก็ทีมผลัดด้วยค่ะ
เอ่อของปีนี้ก็ไม่มันไม่มีแมตช์การแข่งขันแล้วก็สิ้นสุดแค่นี้ค่ะปีหน้าเรามองไปถึงเอเชียนเกมค่ะเราก็อยากจะไปคว้าเหรียญรางวัลมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อยากจะทำเวลาให้มันดีกว่านี้ด้วยค่ะ
เอเชียนเกมที่จีนแล้วก็ได้สิทธิ์กันมาเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะบอกบอกว่าทีมนี้เป็นทีมใหม่เพิ่งฟอร์มกันขึ้นมา เรารวมตัวมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วให้นั่นนั่นให้
เอาตรงฟอร์มทีมคือให้ประมาณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิ่งที่ต้องปรับแก้สิ่งที่ต้องเพิ่มคิดว่าเป็นอะไร
ยัง
แล้วไปเช่นเกมต่อ
โดยส่วนตัวก็ รายบุคคลก็ มีหมดทุกคนแหละค่ะข้อบกพร่องจริงๆเราก็ปรับข้อบกพร่องมาตลอด
ใช่
ตั้งแต่การฝึกซ้อมอย่างนี้แล้วก็ทำให้มันเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดในการแข่งขันนะคะ แล้วเราก็จะ แก้ไขข้อบกพร่องนี้ไปเรื่อยจนจะทำให้มันที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอถ่ายรูปสี่คนหน่อยค่ะ อะไร เขินเขินเขินแล้วก็เขินกันทุกคนมาหนึ่งสองสาม